ใบผักเสี้ยนนี่ใหญ่กว่ามืออีกค่ะ นี่เพิ่งจะเกิด บางต้นก็แก่แล้ว บางต้นก็เพิ่งจะเกิด ถ้าเก็บไม่ทันก็มาเก็บใบของต้นที่เกิดใหม่เนี่ยค่ะ ถ้าเก็บไม่ทัน ได้เท่านี้เองบางต้น ต้องลุ้นว่าจะโตไหม แต่ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ นะ ก็พอมีให้ลุ้น เพราะว่าดองอร่อยมากผักเสี้ยน Knoblauch Rauke นะ มีพอได้ลุ้นค่ะ ให้ได้กินถึงซัมเมอร์ ใบอย่างเงี้ยกินได้นะ ถ้าจะกินจริงๆ ดองอร่อย ดองอร่อยมาก Knoblauch Rauke.